สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ARBS กันนะคะ และกฎกติกาในการแข่งขันในวันนี้ของเราจะเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัว ถ้าใครตุยเย่ไปก่อน หรือว่าหลุดตกเหวไปก่อนนั้น ก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปเลย ส่วนผู้ชนะก็จะผ่านเข้ารอบที่สองต่อไป มาดูกันซิว่าใครจะได้ชนะอันดับหนึ่งในศึกครานี้ มาถึงแล้วคู่ต่อสู้ในนัดแรกของเราเป็นวีรบุรุษนักสู้ฝีมือฉกาจไททันผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในฝ่ายของคาเมล่าแมนผู้ใช้ค้อนทุบทำลายล้างได้ทุกสรรพสิ่ง เขาก็คือไททันคาเมล่าแมนอันนั้นค้อนหรือว่าฟางข้าวโพดเนี่ย <laughs> ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาก็คือ ตัวแทนจากฝั่งมัลติเวิร์สทีวีที่สามารถเปิดโหมดฉายแสงได้ และมี damage การทำลายล้างที่รุนแรงที่สุด เขาก็คือไททันทีวีแมนมัลติเวิร์สศึกนัดแรกก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วเมื่อไททันกับไททันต้องมาเจอกัน เอาเอาเฮ้ย
ไปซะแล้ว
เดี๋ยวกัน
<laughs> ยังไม่ทันดูเลย
โอ้โห อันนี้ก็ตุ๊กตาล้มลุกก็เปล่าเนี่ย เออ จะเอ็นหน้าหรือว่าเอ็นหลังเขาเมาเปล่าอ่ะ
โอ้ยเขาหนักหัวหนักหัว ห
หรือัว่าเขาเมาอ่ะ
วหนักหัวหนัก
เขาดื่มมาเยอะเปล่าอ่ะ โอ้โห
ดูดิไม่เหลือซากเลย
ไททันคาเมล่าแมนกลายเป็นอะไรไปแล้ว และคู่ต่อไปของเราจะขาดเขาไม่ได้ เขามาในชุดสีแดง และเป็นเจ้าแห่งลำโพงคลื่นเสียงที่กระหึ่มที่สุด เขาก็คือไททันสปีกเกอร์แมนนั่นเอง อืมกางเกงสวยนะเรานะและคู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากฝ่ายตรงข้ามเจ้า Toilet Skibidi แต่ว่าเขาไม่ได้มาคนเดียว เขาพาพรรคพวกที่เป็น skibidi toilet มาด้วยถึงสามหัวด้วยกัน
เอาเฮ้ยโกง
เขาก็คือ Scorpion Toilet อันนั้นคือแมงป่องใช่ปะ
เอาแล้ววิพ่นไฟได้ด้วย
จิ้มแล้วจิ้มแล้วเอาล้มล้มล้ม
เอาล้มไปแล้วอะแย่แล้ว
เอาเสียหลักเสียหลัก
โดนจิกไปแล้ว
อือคือโอ้โห
ไม่เหลือกลายเป็นชิ้นๆเลยทีเดียว
ยังไม่ทันเชียร์ตุยเย่ไปสาระพระเอกของเรา
รุนแรงเกิน
นี่ขนาดผู้ชนะนะเนี่ยยังหัวทิ่มขนาดนี้เลย และคู่ต่อไปของเราค่ะ เขาก็มาพร้อมกับหุ่นยนต์ยานพาหนะคู่ใจของเขา เขาเป็นผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่องที่สุดในฝั่งของ Cameraman เลยก็ว่าได้ เขาก็คือ Cameraman Scientist โอ้โห อันนี้เขาน่าจะยิงกระสุนได้หรือเปล่าอะจุยและเขาก็ต้องมาสู้กับสาวน้อยที่เป็น Camera Woman สายไอดอลนักร้องอนิเมะ เขาก็คือโฮชิโนะไอ Camera Woman อันนั้นชุดของเขาแล้วนะ มันจะไปขึ้นคอนเสิร์ตลูกทุ่งเลยนะเนี่ย
ไม่นะโฮชิโนะไอพี่เคนทำไมแขนล่ำบึกอย่างนั้นล่ะลูก
เขาไปอัพกล้ามมาแล้ว
ไม่
เพิ่งเคยเห็น Camera Woman ใส่ชุดของโฮชิโนะไอเนี่ย
เอาแล้วยิงเลเซอร์ใส่แล้ว
อ่ะยิงแล้วยิงแล้ว ยิงแล้วซ่อใส่เลย
นี่จะชกสแลมนี่แน่อ้าว
โอ้โหกระจาย
<laughs> กระจายกุ่นเลยทีเดียว
เห็นชุดชั้นในเลย โอ้ไม่โฮชิโนะไอ Camera Woman เหลือแต่โครงกระดูกและผู้ชนะก็คือ Cameraman Scientist เข้ารอบถัดไป และมาถึงรุ่นนี้กันบ้าง รุ่นนี้เป็นรุ่นเฮฟวีเวทเขาอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าแห่งสวรรค์เรียกได้ว่าเขาเจาะทะลุทะลวงทุกสิ่งนั่นแหละ เขาก็คือไททันดิวแมน ไม่มีอะไรเลยที่เขาขุดไม่ได้ และคู่ต่อสู้ของเขาก็คือวีรบุรุษที่เกิดจากการรวมร่างระหว่างทีวีแมน คาเมล่าแมน และสปีกเกอร์แมนเข้าด้วยกัน เขาจะกลายเป็นผู้ที่โหดในสามโลกเลยก็ว่าได้ เขาคือไตรไททันนั่นเองเอาล่ะ
โอ้ยตัวคนละไซส์
เขาเริ่มสู้กันแล้ว เขาเล่นมวยปล้ำกันเปล่า
แย่แล้วดูดิเหมือนเขากำลังถูกผลักเข้าจนมุมเลย
เหมือนเขากำลังถูกดันกันนะ เขาเล่นมวยปล้ำกันแน่ๆเลย
เออจะล่วงแล้ว จะล่วงแล้วจะล่วงแล้วบังเอิญมีต้นไม้บล็อกหลังให้พอดีโอ้ยโชคดีมาก
อันนั้นเขาติดต้นไม้อะเปล่าเออเข้าป่าเข้าป่า
เฮ้ยแต่เขายังสู้ไม่ถอยนี่เขาผลักคืนไม่ได้แล้ว
ใช้แสงเลย เปิดโหมดใช้แสงเลยไตไททัน
โอ้ยโดนระยะเผาขนอุ้ยหัวไหม้แน่งานนี้
เฮ้ย ไททันดิวแมนเขาสู้ไม่ถอยเลยนะเจาะเลยโอ้โห ทั้งเจาะทั้งโอ้โหโอ้โห ทั้งต่อย
แย่แล้วอ่ะเขากำลังจะหลุดเข้ากำแพงแล้วอ่ะ
เขากำลังจะเสียทีแล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่งพลาดท่านะ เสียหลักเสียหลัก
เขากำลังพลิกเกมกลับเขากำลังจะดันไทไททันหล่นกำแพงไปแล้ว
เฮ้ย เสียท่าแล้ว เสียท่าแล้ว
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ถอยหลังมาตั้งหลักกันดีไหม
อยู่ไททันสู้ๆเอ้าโดนฮุกกลับ
ทำไมมันกระลองกองเกงแบบเนี้ย
หมุนทางกลับเฉย
ข้าต่อมันกระลองกองเกงเอ้า
หลุดไปแล้วอ้าวเฮ้ย
ตกเหวไปแล้ว เหตุการณ์ก็พลิกผัน ไตรไททันกลับเป็นฝ่ายตุยเย่แทน
ซะงั้นน่ะเพราะว่าเขาบินได้
ใช่แล้ว เพราะว่าไททันดิวแมนเขาบินได้
มีงี้ด้วยต้องไปแก้กฎก่อน
แล้วคู่ต่อสู้ในรอบต่อไป เขาก็คือผู้ที่คุมกฎจราจร ไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองจะขาดเขาไปไม่ได้เลย เขาคือไททันทราฟฟิกแมนเงาวิ่งมาเลยเห็นเปล่า และผู้นี้ก็คือวีรบุรุษที่ควบคุมกาลเวลา ถ้าดูที่บริเวณลำตัวของเขาดิ นั่นไม่ใช่เพราะว่าเขาท้องหรอกนะ เขาเป็นวีรบุรุษต่างหากเรา และตรงกลางลำตัวของเขาเนี่ยก็ทำจากกลไกแห่งนาฬิกา นอกจากนั้นตัวของเขาก็ทำมาจากเกราะทองคำล้วนๆซะด้วย จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไททันคล็อกแมน ไอ้เจ้านาฬิกาปลุก ไอ้นายไม่รู้กฎจราจรใช่เปล่า
นี่ต่อยเข้าหน้าเลยอื
เฮ้ยไอ้กฎจราจรอะไร
ม
ฉันเป็นคนควบคุมแห่งกาลเวลารู้ไหมซะเออเออเออเซเซเซเรางัง
นั่นไงกระจายเลย
โอ้
โหดเกิน เอ้าล้มไปแล้ว
เอาหน้าทิ่ม
เดี๋ยวก่อนเมาแล้ว
ท้องใหญ่เกินไปเอาเปล่า
กินโซดามากไปหรือเปล่า
เออไงหลังไงหลัง เอ้ยยังไงหลังนะเราอุตส่าห์ชนะแล้วยังไงหลัง <laughs> แล้วคู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ระหว่างหญิงสาวทั้งคู่ นี่เธอแน่ใจหรือว่าเธอจะชนะฉันได้อะเขาคือคาเมล่าวูแมนผู้ที่มีความแม่นยำในการยิงมือฉมังนั่นแหละแน่ใจสิว่าฉันจะเอาชนะเธอได้ อย่าประเมินฉันต่ำเกินไปนะ แล้วก็อย่าทะนงตัวไปล่ะคาเมล่าวูแมนว่าจะชนะทีวีวูแมนอย่างฉันได้นะถ้าอย่างนั้นเราก็มาลองกันสักตั้งสิได้เลยจัดปะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเหยียบเท้ากันละ
มาแล้ว fighting โอ้โหทำไมตัวคนละไซส์แบบเนี้ย
นั่นน่ะดีเหมือนจะเป็น
ถึงตัวจะคนละไซส์แต่ก็พ่น
Big Camera Woman เลยนะ
ไฟได้นะ
โอ้โหนั่นเขายิงกันอยู่หรืออะไรฝุ่นตลบเลยมองเลยไม่เห็นเลย
โอ้โหพีเอ็มสองจุดห้า จัดเต็มมากมองไม่เห็นข้างหน้าเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมเธอต้องเอามือไขว้หลังตลอดล่ะเธอก็เอามือไขว้หลังเหมือนกันนะเฮ้ยนั่นมันท่าของฉันต่างหากเลียนแบบฉันเหรอเฮ้ยแน่จริงก็มาเหยียบเท้ากันดี
อ้าวเฮ้ยศึกศักดิ์ศรีนี้ยอมกันไม่ได้ใครจะเป็นที่สุดแห่งการไขว้มือไขว้หลัง
เหมือนตัวใหญ่รังแกตัวเล็กยังไงอย่างนั้นเลยแหละ
แต่ตัวเล็กกว่าเขายิ่งถนัดกว่านะดูสิยิงยังไงก็โดน
นั่นไงเขาฉายแสงใส่แล้วโอ้โหเหมือนจะฉายแสงไฟใส่นะเพราะว่าไฟลุกมากเลยแหละเอาแล้วยิงไฟใส่แล้ว
แล้วเขาตีก้นตัวเองกันทำไม <laughs> ท่าเขาแปลกนะ
นั่นน่ะดิ เหมือนมือเขากำลังกองแก๊งมากเลยเอ้า
อ้าวเฮ้ย
ไปซะแล้ว Big Camera Woman ของเขา
ไม่น่าเชื่อ
และผู้ชนะก็คือ ที วี Woman <laughs> หน้าจอนี่เงาวิ้งมาเลยล่ะ และนี่ก็จะเป็นฝั่งของ Skibidi Toilet ผู้ที่เป็นบอสที่มีความฉลาดเฉลียวก็จะไม่แพ้เจ้าพวกนักวิทยาศาสตร์ของคาเมล่ามาเลยล่ะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Scientist Toilet Upgrade โอ้โหนั่นนี่คือตัวเขาอัปเกรดแล้วใช่เปล่า
จอแดงมาเลยดูดิ
และตัวนี้เขาก็คือนักแม่นบาซูก้าเขาชื่นชอบในการยิงบาซูก้าเป็นพิเศษมาแบบแพ็คคู่ด้วยนะเขาก็คือ Big Camera Bazooka
ดู missile คู่เขาสิจะไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยมาลองกันสักตั้งดี
เอาแล้วโอ
พร้อมเส้มอ
ยโดนฆ่าไปก่อนโอ้โหปลิวเลย
อ้าวปลิว
เดี๋ยวยังอยู่ยังอยู่
กระเด็น ยิงมาเลย
เนี่ยยิงอัดมาเลยยิงใส่จอทีวีเลยอ้าวเฮ้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่ เอาบาซูก้ายิงอยู่เอาเอาเอา
เนี่ยแล้วอ้าวโดนทับไปแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยพลิกพลิกพลิกคว่ำ
อือฮือ หลับสบาย
เอาเฮ้ยแตกกระจุยเลย <laughs> ยังไม่ทันเห็นสักเท่าไหร่เลยอ๋ออย่างนี้ต้องเข้ารอบชิงสุดท้ายแล้วล่ะ และสาวคนนี้ใครๆก็บอกว่าเขามีหน้าจอเยอะมากเขาก็คือ Big ที วี Woman เขามีถึงห้าหัวทีวีเลยนะและตัวเขาก็ใหญ่โต size big ซะด้วยส่วนคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามนั้นเรื่องขุดเจาะขอให้บอกเพราะว่าเขาเก่งเรื่องขุดเจาะมากเขามีสว่านอยู่ในตัวถึงห้าอันด้วยกันเลยนะเขาก็คือ Lush Deal Man อันนี้มันจะหมูหรือจะจาเนี่ยโอ้พวกเดียวกันต้องมาสู้กันแล้วเนี่ยกอดคอกันแล้ว
นี่มันศึกระหว่างแขนปลาหมึกกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันใหญ่แล้วดูสิ
อ๋อเหมือนต่อยหน้าเลยเหมือนโดนต่อยหน้าโอ้
อือหือพ่นไฟอัดหน้าเลย
ยิงไฟยิงไฟ โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยมีพลังอะไรด้วยนี่มันพลังระดับ multiverse หรือไงเนี่ย
พลังขุดเจาะละมั้งเหมือนจะหลุดเลยดูดิเอ้า
จิ้มเข้าไป เจาะเข้าไป
แตกกระจายแล้ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
Large Drill Man ในนี้สุดยอดไปเลยว้าวโหชนะเลยเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเลยนะ และตอนนี้ก็ใกล้จะรู้ผลแพ้ชนะกันแล้วแหละเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัวที่ชนะนะคะชนะกับชนะมา fighting กันเนี่ยใครจะได้เป็นที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามนะนี่ก็จะเป็น Scorpion Toilet กับ ที วี Man Upgrade โอ้โหไททัน ที วี Man Upgrade สุดยอดเป้าหมายของเขาแม่นยำมาก
เสี่ยววิก็ตุยแล้ว
เซียววีก็ตุยได้
ยังไม่ทันดูเลย
แต่ว่าหน้าจอของเขาก็จะพังนะดูดิโหเซใหญ่เลย
ศูนย์ถ่วงเขาไม่ค่อยดีนะ
โอ้โห ศูนย์ถ่วงไม่ดีจริงๆด้วย แล้วก็ต่อไป Cameraman Scientist มาดูซิว่ายานพาหนะและอาวุธของเขาเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่า นี่เลย มาสู้กับพันธมิตรเดียวกัน เขาคือไททันดิวแมน มาลองดิ หน่วยยิงกับหน่วยขุดเจาะเนี่ยมันจะแบบว่าไปด้วยกันได้หรือเปล่า
นี่ถึกอยู่นะถึกอยู่นี่นะตุ้ยท้อง
เหมือนไฟฟ้าช็อตเลยเนาะ
แต่เหมือนเขาตีไม่ค่อยโดนเลยว่ะตัวเขาเล็กอะ
แต่ว่ามันก็ตบถึงอยู่นะ
เจ้าไททันดิวแมนเนี่ยเสียเปรียบนะดูดิ
เออเออหน้าที่ว่าสะดุดสะดุด
อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วอย่างนี้ร่วงแน่
โอ้ยดันดันดันจะให้ตกเหวแล้ว
อุ้ยเจอเขาลุกขึ้นมาก่อนน่ะโอ้โหเอาแล้วฮุกวงในฮุกวงในเนี่ยแขนจิ้มเลย
พยายามจะเจาะ แต่ว่ามันเจาะไม่ได้
จิ้มไม่ถึงอะดิ
โอ้ตีลังกา
โอ้โอ้แย่แล้วโอ้ไฟช็อตไฟช็อต
วิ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 ไฟฟ้าลัดวงจรแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เดาไม่ออกเลยว่าใครจะชนะนะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน พยายามช่วยเชียร์อยู่
Camera Scientist ยิงเข้าไปเลย
เอาตีลังกา เอากิงคาโล
เอาหมดกัน
ไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวเล็กจะชนะตัวใหญ่
สุดยอด
ไหนนี่อาศัยตัวเล็กชนะใช่ไหมเนี่ยไร้ชะมัดเลย มาถึงฝ่ายไททันบ้างค่ะ ไททันแห่งกาลเวลา ไททันนาฬิกาคอกแมน กับสาวสวยของเรา ก็คือทีวีวูแมนนะ ไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยผู้หญิงเอฟบางล่างหน่อยอ้าว
อ้าวไปแล้ว
โดนเลเซอร์กาลเวลายิง
ไม่ปานีเหรอเนี่ยโอ้ยลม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 
โอ้ตุ๊กตาล้มลุก <laughs> เอ้ยทำไมมันเซอ่ะ ศูนย์ถ่วงมันไม่ดีหรอ
อ่อยให้ผู้หญิงหน่อยก็ไม่ได้อ้าวหงายเงือบ
โอ้ลงไปนะเฮ้ยมันลุกได้ <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะ ในฝั่งของ Toilet เนี่ยก็คือ Scientist Toilet อัปเกรดต้องมาเจอกับ Rush Dealman อะไรจะเกิดขึ้น อย่าบอกนะว่ามันจะพลิกโผอ่ะ เอาล่ะ ต้องเผชิญหน้ากัน
ถ้าอย่างนั้นพี่เคนต้องเชียร์รักดิวแมนอยู่แล้วเอาอุ้ยกระแทกเข้ามุมเข้ามุม
เฮ้ย เข้าป่าไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้สิโอกาสพอเขาหลบอยู่ใต้ต้นไม้ก็ตีไม่โดนนะดิ
เออแต่แต่แต่ว่ามันเริ่มเสียหายแล้วนะดิวแมนอ่ะ
โอ้โหคอห้อยเลยโอ้ยเรียบร้อย
<laughs> เจอจิ้มเข้าไปอ่ะโอ้โหยอาวุธมันร้ายแรงมากเลยนะ
กระจายเลยทีเดียว
เจ้าพวกนี้ต้องโดนกำจัด
ศึกรอบที่สองรอบสามมาแล้ว
ไททันทีวีแมนอัปเกรด
คนนี้เขาเป็นหมามืดเลยนะตัวเต็งตัวเต็ง
เขายังอยู่ เขาน่าจะเป็นม้ามืดนั่นแหละ ดูดิ ไปอัปเกรดมาแล้วอ่ะไร้กาจชะมัดเลย นี่เลย มาเจอกับเจ้าตัวเล็กหน่อยเป็นไงล่ะ Scientist Cameraman
อือหือดูซิจะยิงโดนไหมโอ้โหทีเดียว
เอา
เละ
เอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ทันได้ดูจนหนำใจเลย
นั่นเขาเต้นโชว์แล้วนะ
มันรีบยิงกันเลย เพราะว่าท่าทางจะเมายา แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นไททันคอกแมน เอิมไททันนาฬิกา ไหนสู้เขานะเฮ้ย สู้ไหวเหรอ ไอ้ฉันเป็นถึงบอส Toilet เลยนะ ไอ้มาลองดูสักตั้งก็น่าจะรู้นะ
เอาแล้วศึกรอบรองชนะเลิศร่วมได้โอ้โห
ยิงจิ้วจิ้วจิ้ว
ทีเดียวตัวแตกเลย
เหลือแต่โครงกระดูก
อุ้ยเดาไม่ถูกเลยนะว่ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยสายยิงทั้งคู่ใครจะชนะอ้าวไปแล้ว
อ้าวไงท้อง รู้สึกว่าแต่ละตัวเนี่ยศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดีเลยเนาะ
เอาแล้วในสุดรอบชิงชนะเลิศก็มาถึง
และผู้ชนะที่จะมาเข้ารอบชิงชนะเลิศก็คือไททันทีวีแมนอัปเกรดนั่นเอง เขามาพร้อมกับความมั่นใจเกินร้อย และอีกคนหนึ่งจะขาดไปไม่ได้เลย เขาคือผู้ที่ควบคุมกาลเวลาไททันคล็อกแมนนั่นเอง มาดูซิว่าพลังแห่งการหยุดเวลากับพลังฉายแสงในโหมดของทีวีแมนอัปเกรดเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไป และใครจะได้ครองตำแหน่งที่หนึ่งไปนั้น เราต้องมาลองลุ้นกัน เอาแล้วนะ เริ่มประจันบานได้
Fighting โอ้โหต่างคนต่างยิง โอ้โห กระจายเลย
เป็นไงล่ะ ใครจะไปสู้นี่เปิดโหมดฉายแสงของทีวีแมนอัปเกรดของเขาได้
ของเขาโหดจริง
โอ้ยไททันทีวีแมนอัปเกรด
โอ้เข่าสุดเลย
อย่าเพิ่งล้มดิ โอ้โหเสียภาพพจน์หมด <laughs> ครับช่วงนี้ฉันใช้พลังงานเกินไปอ่ะ ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ดูไททันทีวีแมนอัปเกรดของเราท่าทางจะไม่ไหวอะเนี่ย <laughs> แต่ว่าเขาก็ได้ที่หนึ่งไปนะ ที่สองเนี่ยก็จะเป็นไททันคล็อกแมน แล้วที่สามเนี่ยก็จะเป็นของ Cameraman Scientist นะคะ ก็โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะดวลศึก challenge ในเกม ARBS กันไว้แค่นี้ก่อน ถ้าชอบเกมแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย